สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ South China Morning Post รายงานนะครับว่าจีนนั้นประสบความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์นะครับในการค้นพบแหล่งสะสมทองคำใต้ทะเลเป็นครั้งแรก ซึ่งถือเป็นแหล่งทองคำใต้ทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย การค้นพบครั้งนี้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ในขณะที่รัฐบาลจีนนั้นกำลังเร่งยกระดับการสำรวจแร่ทองคำล้ำค่าทั่วประเทศอย่างเข้มข้น เทศบาลเมืองหยานไถในมณฑลซานตงเปิดเผยข้อมูลในการประชุมว่าด้วยความสำเร็จตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะ ห้า ปี ฉบับปัจจุบัน แล้วก็แผนงานในอนาคตนะครับ บอกว่าการค้นพบแหล่งทองคำนอกชายฝั่งเมืองไหลโจวส่งผลให้ยอดรวมทองคำสำรองที่ได้รับการยืนยันแล้วของเมืองไหลโจวพุ่งสูงเกินกว่า สามพันเก้าร้อย ตัน หรือคิดเป็นสัดส่วนราวๆร้อยละยี่สิบหกของยอดสำรองทองคำทั่วประเทศ ส่งผลให้เมืองไหลโจวครองอันดับหนึ่งของจีนทั้งด้านปริมาณทองคำสำรองและผลผลิตทองคำ อย่างไรก็ตามครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังยังไม่ได้เปิดเผยขนาดที่แน่ชัดของแหล่งทองคำใต้ทะเลแห่งนี้ การค้นพบดังกล่าวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชุดการค้นพบทองคำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบ่งชี้ว่าปริมาณสำรองของทองคำจีนอาจมีขนาดใหญ่กว่าที่เคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเมื่อเดือนที่ผ่านมาจีนนั้นเพิ่งประกาศการค้นพบแหล่งทองคำเกรดต่ำขนาดมหึมาเป็นครั้งแรกในมณฑลเหลียวหนิงทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยปริมาณทองคำสำรองยืนยันแล้วเนี่ยครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่จุดสี่เก้า ตัน ซึ่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติระบุว่าเป็นแหล่งทองคำ เดียวขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบนับตั้งแต่การก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นอกจากนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทางการยังรายงานการพบแหล่งทองคำในเทือกเขาคุนลุนใกล้ชายแดนด้านตะวันตกของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์โดยมีปริมาณสำรองประเมินเอาไว้ราว หนึ่งพัน ตันนะครับ ข้อมูลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่ามณฑลซานตงนั้นเป็นแหล่งรวมปริมาณทองคำถึง หนึ่งในสี่ ของประเทศ ซึ่งรวมถึงปริมาณทองคำ สามพันห้าร้อย ตัน บนคาบสมุทรเจียวตง ซึ่งเป็นสายแร่ทองคำที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก โดยเมืองไหลโจวตั้งอยู่บนพื้นที่ดังกล่าว ทั้งนี้จีนนั้น ยังคงรักษาสถานะผู้ผลิตแร่ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลก โดยสมาคมทองคำแห่งประเทศจีน ระบุว่าผลผลิตในปีที่ผ่านมาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัน แม้ว่าจีนนั้นจะเป็นผู้นำด้านการผลิต แต่ว่าปริมาณทองคำสำรอง ที่พิสูจน์แล้วยังคงตามหลังประเทศต่างๆ เช่นแอฟริกาใต้ ออสเตรเลีย และก็รัสเซีย ทองคำนั้นไม่เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือป้องกันความผันผวนของค่าเงินและก็ความเสี่ยงทางการเงินเท่านั้น แต่ยังเป็นความสำคัญต่อ อุตสาหกรรม รวมถึงชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็ส่วนประกอบในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ รัฐบาลจีนจึงได้เร่งสำรวจอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยนักธรณีวิทยาชาวจีนได้พัฒนาชุดเครื่องมือล้ำสมัยอาทิปัญญาประดิษฐ์ระบบเรดาร์ทะลวงพื้นดินที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกและก็ดาวเทียมสำรวจแร่ที่มีความไวต่อสัญญาณสูงเป็นพิเศษนะครับความพยายามดังกล่าวนั้นยังส่งผลดีนอกเหนือจากกลุ่มทองคำโดยสำนักข่าวซินหัวรายงานนะครับว่านักวิจัยชาวจีนนั้นค้นพบแร่ชนิดใหม่ที่ชื่อว่าจินซิ่วไอซึ่งได้รับการรับรองโดยสมาคมแร่วิทยานานาชาติแร่ชนิดนี้เป็นกลุ่มนิกเกิลบิสมัสพลวงสารหนูซัลไฟด์ซึ่งประกอบไปด้วยโลหะที่มีความสำคัญยิ่งในอุตสาหกรรมการบินและก็อวกาศเคมีภัณฑ์และก็การผลิตแบตเตอรี่การค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นจีนกำลังเผชิญกับสภาวะขาดแคลนแร่โคบอลต์อย่างหนักนะครับ ในด้านงบประมาณจีนนั้นได้ลงทุนในด้านการสำรวจทางธรณีวิทยาศูนย์ สูงมากนะครับถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเก้า แสนล้านหยวนหรือว่า หนึ่งจุดหกสี่เจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมาและก็นับตั้งแต่เริ่มต้นแผนพัฒนาเศรษฐกิจระยะ ห้า ปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดการใช้จ่ายสะสมในการสำรวจแร่พุ่งสูงเกือบ สี่จุดห้าศูนย์ แสนล้านหยวนซึ่งส่งผลให้มีการค้นพบแหล่งแร่ใหม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งตามข้อมูลจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ การค้นพบเหล่านี้เนี่ยครับเกิดขึ้นในภาวะที่ราคาทองคำโลกก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยได้รับแรงขับเคลื่อนจากความผันผวนของค่าเงินความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์และก็การเข้าซื้อทองคำอย่างหนักของธนาคารกลางต่างๆโดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่ที่ต้องการกระจายความเสี่ยงในทุนสำรองระหว่างประเทศด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ มันนี่มีเท่านั้นรายงานนะครับบทสนทนาล่าสุดระหว่างทางด้านไมค์ มาฮาเร่และก็ดรปีเตอร์ซีโอ จากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจแห่งสหรัฐอเมริกา บอกว่าได้มีการรื้อฟื้นประเด็นสำคัญเกี่ยวกับมาตรฐานทองคำโดยระบุว่าระบบที่ผูกค่าเงินเข้ากับน้ำหนักทองคำที่ชัดเจนนั้นไม่ใช่แค่เพียงสัญลักษณ์ทางประเพณีแต่เป็นกลไกสำคัญในการควบคุมไม่ให้รัฐบาลและธนาคารกลางพิมพ์เงินออกมาตามใจชอบ เอิร์นนิยามไว้อย่างน่าสนใจว่าภายใต้มาตรฐานทองคำ เงินตราจะขึ้นตรงต่อธรณีวิทยาไม่ใช่การเมืองซึ่งหมายถึงความยากลำบากและต้นทุนในการขุดทองคำจะเป็นตัวควบคุมปริมาณเงินแทนที่จะขึ้นอยู่กับความต้องการทางการเมืองที่มักนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อ การทำลายเจ็ดมายาคติเกี่ยวกับ เงินกระดาษและก็ทองคำนะครับนั่นก็คือว่าทองคำล้าสมัยและงมงายจริงๆแล้วทองคำถูกเลือกใช้เป็นเงินเพราะเป็นคุณสมบัติทางกายภาพที่ทนทานแบ่งแยกได้และมีความหายากที่พิสูจน์ได้จริงซึ่งข้อจำกัดนี้เองที่นักการเมืองนั้นไม่ชอบนะครับสองเนี่ยที่บอกว่าเงินกระดาษเป็นกลางและไม่ทำให้เกิดเงินเฟ้อโดยอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมายาคตินะครับในระบบเงินกระดาษมีแรงกดดันเชิงโครงสร้างที่บีบให้ธนาคารกลางต้องผ่อนคลายหรือว่ากระตุ้นอยู่เสมอซึ่งนำไปสู่การสูญเสียอำนาจซื้ออย่างช้าๆแล้วก็เกิดฟองสบู่ในสินทรัพย์ ดังนั้นเราทิ้งมาตรฐานทองคำเพราะมันล้มเหลวอันนี้เนี่ยความจริงก็คือว่ารัฐบาลทิ้งมันเพราะมันทำงานดีเกินไปในการกำจัดการใช้จ่ายของรัฐบาล นะครับรัฐบาลไม่ต้องการให้มีขีดจำกัดในการสร้างหนี้หรือว่าพิมพ์เงินมาลบความผิดพลาดทางนโยบายของตัวเองนะครับถัดมาบอกว่าถ้าไม่มีเงินกระดาษรัฐบาลจะรับมือวิกฤตไม่ได้ ซึ่งประวัติศาสตร์ก็ชี้ว่าโลกผ่านพ้นโรคระบาดและสงครามมาได้ด้วยเงินที่มีทองคำหนุนหลังนะครับ ความยืดหยุ่นของเงินกระดาษมักทำให้การตอบสนองต่อวิกฤตเป็นไปอย่างขาดสติ แล้วก็สร้างภาระในระยะยาว เช่นช่วงกรณีของโควิด นอกจากนั้นที่บอกว่าราคาสินค้าที่ลดลงเป็นเรื่องเลวร้ายเสมอ เอินก็แยกแยะระหว่างเงินฝืดจากวิกฤตกับราคาสินค้าลดลงจากการเพิ่มผลผลิตนะครับ ซึ่งอย่างหลังช่วยเพิ่มรายได้ที่แท้จริงและส่งเสริมการออมด้วย นอกจากนั้นที่บอกว่าเศรษฐกิจเติบโตไม่ได้ถ้าปริมาณเงินไม่เพิ่ม ซึ่งแน่นอนครับว่าเศรษฐกิจสามารถขยายตัวได้ จากการผ่านการปรับตัวของราคาสินค้าที่ถูกลงและเทคโนโลยีดิจิตอลในยุคปัจจุบันก็จะช่วยให้การทำบัญชีที่มีทองคำหนุนหลังทำได้ง่าย และก็โปร่งใสกว่าเดิม ส่วนที่บอกว่าทองคำมีไม่พอที่จะหนุนหลังเงินทั่วโลก ประเด็นนี้ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณทองคำแต่อยู่ที่การกำหนดหน่วยวัด หากมีการตีมูลค่าทองคำใหม่ให้เหมาะสม ระบบก็ย่อมสามารถดำเนินต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทองคำและเราก็จะเห็นว่าเวลานี้จีนเองนั้นก็จะเดินหน้าเนี่ยครับในการที่จะสำรวจเรื่องของแหล่งแร่ทองคำใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วคุณผู้ชมนั้นก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับ ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็ สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับ เพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าท่านนั้นจะเลือกสนับสนุนแบบ สามร้อย หรือว่า หกร้อย บาท หรือว่าท่านจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์ เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านสามารถร่วมสนับสนุนได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและก็ในทุกๆข่าวครับ